สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่อีกรอบสองนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวมาลีสิพาเดินไปเบิ่งสวนนะคะ พี่น้อง พาเบิ่งไปเบิ่งสวนค่ะ พาเบิ่งไปเบิ่งสวนแล้วก็ไปเบิ่งไอ้ อัน แม่บ้านนะคะ แม่บ้านคนอินโดฟิลิปปินส์จังซี่นะคะพี่น้อง เต็มเลยค่ะพี่น้องทั้งสวน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะพี่น้อง เดินไปนะคะต้องไป มาหลายค่ะ อันนี้ก็โรงแรมนะคะพี่น้องโรงแรมใหญ่ๆ เปิดซื่อๆราคาพี่น้องหมา เดี๋ยวพาหมาไปเดินนำค่ะพี่น้อง เป็นแต่สั่งอะนะคะ อันนี้ก็โรงแรมนะคะพี่น้อง เดินเดิน ตอนนั้นมันจะมีหมู่ เบิ่งผู้สาวเดินมาหน่อยหมา อยากหยอกเขา นี่ก็สะพานข้ามอุ้ย ตกใจ สะพานนี่ก็ข้ามไปฝั่งพุ่นนะคะ ไปว่า ปักกอกนะคะไปเนาะไปว่าปักกอก อันนี้ก็บ่ไกลจากบ้านสาวมะลินะคะพี่น้องเดินมา แป๊บเดียวค่ะ อันมาเบิ่งทางหางสวนทางนี้ค่ะพี่น้อง ที่มื้อนั้นสาวมะลิถ่ายอยู่ ทางพุ่นนะคะพี่น้องทางหัวสวนพุ่นเพราะว่าสวนนี้มันใหญ่นะคะพี่น้อง มื้อนี้มันวันเสาร์นำค่ะเพิ่นมีเทศกาลหยังบุนี่ ไปสิพาไปเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ พอดีอ้อมไปพุ่นได้เลยค่ะพี่น้องอ้อมไปหม่องทำงานค่ะคนฮ่องกงหลายค่ะพี่น้อง ถ้ามีโรคมีภัยบ่มีโรคมีภัยนี่โอ้ย บ่มีโควิดนะคะพี่น้องคนนี่ แทบสิบ่มีหม่องเดินเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แม่บ้านคนอินโดค่ะ เพิ่นก็เจ้าวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดก็เจ้าก็ มาปูสาปูเสื่อเขาก็นั่งกินข้าว กินเหล้ากินหยังค่ะจั่งซี้ล่ะค่ะเพราะแม่บ้านบ่มีที่พักนะคะ ก็สิมานั่งตามสวนตามหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ สวนสาธารณะขายของขายหยังพุ่นยาวไปพุ่นเลยค่ะพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นคนอินโดนีเซียนะคะพี่น้องกับฟิลิปปินส์ คนไทยเราบ่มีหรอกค่ะพี่น้องหาหน่อย คนไทยเราเดี๋ยวนี้แต่สมัยสาวมะลิมานั่นหลายค่ะ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วค่ะ บ่ค่อยมีคนมาหรอกค่ะ เราก็รอให้ไฟเขียวซะก่อนค่อยเดิน ไปแบบนี้นะคะพี่น้อง รถก็หลายนะคะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งสวนค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เดินไปสวนพุ่นละนี่ก็ได้ เดินไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ค่ะ คล้ายๆแบบนี้แหละค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะฮ่องกงบ่หนาว พอดีพอดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนกเบิ่งหยังสินกก็บ่ย้านคนคือกันเด้ค่ะพี่น้องเพราะนกฮ่องกงบ่ย้านคนค่ะ แต่มายืนจั่งซี้ล่ะมันเห็นคนมันก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะ บางทีหน้าที่มันอาบแดดนะคะมันก็นอนตาม ต้นหญ้าต้นหยังนั่น บ่หนีคนค่ะเพราะว่าคุ้นเคยกับคนนะคะ อันนี้ก็คือ อันสวนเมโตเลียที่ว่าถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้นล่ะค่ะพี่น้องมันใหญ่ค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็ใหญ่ค่ะ น้ำพุ ปกติเขาเจ้าเปิดน้ำพุนี่ถ้าสิเป็นแค่วันอาทิตย์วันเสาร์นะคะพี่น้อง ค่ะวันอาทิตย์วันเสาร์ นกกับคนก็อยู่นำกันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง นี่เป็นแบบนี้ค่ะ วันหยุดของเขาค่ะเขาก็ต้องมาแถวจั่งซี้เพราะว่าแม่บ้านเขาเจ้าก็บ่มีบ้านพักบ้านหยังเลยค่ะพี่น้อง ต้องก็ร้องเพลงบ่ก็นั่งกินข้าวอยู่ตามสวน โอ้ทางในเพิ่นมีเทศกาลหยังบุค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสาวมาลีสิพาไปเบิ่งเด้อ ค่ะก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ชีวิตแม่บ้านก็สิมานั่งแบบนี้แหล้ว สาวมาลีก็ผ่านมาเบิดแล้วค่ะแบบนี้ ค่ะ อ๋อมันหนาวจ้ะ มันนั่งเฮ็ดตุ๊กๆโกงๆ ค่ะ เห็นบ่ค่ะมันบ่ย้านคนเด้อนี่ คนให้ไข่ให้คักอยู่เลยค่ะ ฟิลิปปินส์ค่ะข้างหน้าอินโดฟิลิปปินส์ บ่ย้านคนอีหลีเด้ค่ะ เพราะว่าได้กินนำคนนะคะพี่น้อง โอ้ เป็นแบบนี้โอ้ขยะ ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์บ่ได้ขยะบ่มีหม้องใส่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนนั่นแม่บ้านเลาหลายนะคะ อ่ะเห็นบ่นก หน้าหนาวนำนกบ่ล่ะพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าบ่ให้เอาหยังให้นกกินเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ฟังคือเก่าล่ะ พากันเอาให้กินคือเก่า บ้านเราสิเอิ้นนกอิหยังนกพิราบบ่พี่น้อง นกพิราบบ่ เออตัวนี้ปีกขาว เนาะเนาะ ค่ะไปเป็นแบบนี้ค่ะ เอาผ้าเอาหยังมาปูกินข้าวแต่เพิ่นก็บ่ว่านะคะ เพราะว่า มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าบ่มีหม้องไป ถ้าไปในห้างในหยังก็บ่มีหม้องนั่งกิน โอ้สองตัวนี่งามตัวนี้ ดอกคริสต์มาสเขาเจ้าก็บ่ทันเก็บตัวนี้ เป็นแบบนี้ สวนไม้ต้นไม้ต้นตอเขาค่ะพี่น้องใหญ่ ฟังบุญกับที่ว่าเดินมาบางหันนะคะพี่น้อง ไป ที่สาวมาลีเลาะมาหันนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง อากาศดีค่ะ อาจสิฝนตกสมั้งนี่พี่น้อง ครึ้มๆบ่ฮ้อน สวนใหญ่ค่ะพี่น้องคนหลาย คนหลายค่ะ นกก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ มาอยู่กับคนค่ะ เพราะว่าเคยได้กินกับคนน่ะค่ะพี่น้องนกก็เลยนั่นแต่ทางในนี่เป็นเขาบางทีเขาก็สิอ้อมไว้นะคะให้ออกกำลังกายค่ะ เป็นบางสัดส่วนของเขา แต่คนสิแล่นสิวิ่งออกกำลังค่ะ เขาล้อมรั้วไว้ค่ะพี่น้องนะ ผู้ใดเข้าไปก็ล้อมรั้วเพราะว่าเวลาแล่นเวลาวิ่งสิบ่ได้สวนกับทางคนเดินนะคะพี่น้อง เพิ่นสิอ้อมไว้จั่งซั้นล่ะค่ะ แล่นวนอยู่ทางในพู้นค่ะพี่น้อง เพิ่นสิบ่ให้มาแล่นปนกันดอกค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้าสิบ่ให้นี่กันนะ อยู่ทางในค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง ทางเดินไปพู้นพี่น้องสุดพู้น ใหญ่ค่ะพี่น้อง เดินเบิดมื้อก็ปวดขาแล้วค่ะพี่น้อง เดินเบิดมื้อเบิดเว็นก็ได้ค่ะพี่น้องพู้น ยาวไปฮอดพู้นค่ะฝั่งพู้นน่ะ จ้ะโอ้มื้อนี้เขามีเรือเบิ่งบ่น้อนี่เนาะ นี่เขาหม้องน้ำหม้องเขาปล่อยเรือยนต์น่ะค่ะเรือน้อยๆน่ะค่ะอ๋อเขาบ่ปล่อยตัวนี้มื้อนี้ เขาปล่อยก็ดีนั่งให้เบิ่งนี่แหละผู้เฒ่าก็นั่งเบิ่งซี้ล่ะพี่น้อง มันเป็นอ่างน้ำนะคะพี่น้องเป็นอ่างน้ำปล่อยเรือค่ะ โอ้นั่นเด้นั่นเด้มีคันหนึ่งล่ะค่ะ แต่ก่อนซื้อไปให้หลานชายอยู่ค่ะเรือแบบนี้ล่ะ ก็ซื้อไปว่าอ้อนั่นซื้อเครื่องบินเนาะค่ะลืม มันมีน้ำระยะนี้เขาเจ้าก็สิปล่อยจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่คืออ่างเป็นเรือค่ะเรือยนต์เรือน้อยๆนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์เขาเจ้าก็สิมา ปล่อยเรือกันอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้คนเรือเพิ่นสิมีถุงมีลิฟต์ เห็นบ่ อันนี้เพิ่นก็สิกดเครื่องมันก็สิแล่นนำน้ำนี่ล่ะค่ะ มันบ่ลึกดอกค่ะ ว่าค่ะเห็นบ่ เห็นบ่ เพราะว่าสงสัยไฟมันเบิดแหน่อิหยังบุนะคะแล่นค่อยๆเวลาวันหยุดเขาเจ้าก็มาแล่นเล่นจั่งซี้ อ๋อสงสัยของหมอน้อยๆนั่นบ่ บ่แม่นของพ่อใหญ่นี่ก็บ่รู้ อ๋อของพ่อใหญ่นี่ค่ะพี่น้อง สงสัยไฟเบิดล่ะ หมอตีลาเห็นไหม เลย เออของพ่อใหญ่นี่อีหลี สิเป็นแบบนี้ล่ะ เขาเจ้าวันหยุดวันหยังเขาเจ้าก็สิมาปล่อยของเพิ่น เรือยนต์เรือบังคับค่ะพี่น้องเอิ้นเรือบังคับเนาะ นี่คันใหญ่เพิ่นกำลังซ่อมอยู่ เพิ่นใส่ถ่านหรือใส่อิหยังก็บ่รู้ค่ะพี่น้อง มาบ่ทันเห็นเพิ่นปล่อยหรือเพิ่นบ่ทันปล่อยก็บ่รู้นะพี่น้อง เป็นแบบนี้ล่ะค่ะสวนนี่น่านั่งน่าเที่ยวค่ะพี่น้องค่ะ สาวมาลีมานั่งประจำค่ะคิดฮอดบ้านก็มาหานั่ง ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นผู้เฒ่ากับ อาเจ้แหน่คนใช้เพิ่นค่ะมานั่งเนี่ยมันสิยาวไปฮอดพู้นนะเวลาเขากดเขาเจ้าให้แล่น นำนี่ล่ะค่ะแต่ว่า เสียงดังค่ะพี่น้องเอ๋ยเว้ากันแทบสิบ่ได้ยิน สงสัยเขาแล่นมาแล้วนี่เปียกเบิดเลย น้ำมันสิกระเด็นออกมาเลยค่ะพี่น้อง ค่ะคนใช้เพิ่น พวกอาเจ้พวกหยังก็สิมานั่ง แบบนี้ค่ะ สาวมาลีก็ผ่านมาเบิดแล้วค่ะนั่งแบบนี้นะ นั่งกินข้าวกินน้ำตามสวนตามหยังเนาะ แต่ก่อนมาเป็นแม่บ้านก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง แต่คิดฮอดบ้านก็คิดฮอดหั้นแหล้ว เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ยังก็อย่าแบบนี้ บางคนเพิ่นก็เอาไมค์เอาหยังมาร้องเพลงร้องหยัง คนอันอินโดนีเซีย <coughs> สวนนี่น่าอยู่ค่ะพี่น้องสวนใหญ่ อันนั้นสนามเด็กเล่นนะคะพี่น้องพู้น ไปเอาปูสาดปูเสื่อนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ลืมมามื้อนี้วันเสาร์จ้ะ หลับตื่นสายค่ะพี่น้องเข้างาน มีแขกบ่าย 2นะคะ ก็เลยเดินเลาะเลาะเลาะอ้อมๆไปซะก่อน เขาเจ้าก็นั่งกันจั่งซี้แหล้วในสวนในหยัง นั่งตามสวน คิดฮอดตอน เป็นสาวนะคะพี่น้องไปกรุงเทพไปสวนจตุจักรก็นั่งแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ปูหยังกินเนาะบ้านเราแต่เดี๋ยวนี้มีบ่บุนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันมีคือแต่ก่อนบ่บุ แต่สมัย40กว่าปี50ปีก่อนแล้วค่ะพี่น้อง40กว่าปีก่อนค่ะ ต้นไม้ต้นใหญ่ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ออกมานะคะคือมื้อนั้นสาวมาลีจะอยู่หม้องหั้นค่ะ ทางหน้านี่ล่ะค่ะ สิไปเบิ่งน้ำทะเลมื้อนั้นสวนเดียวกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นไทรเป็นหยังพี่น้อย ต้นบักใหญ่ค่ะ บางทีใบไม้ใบตองเพิ่นก็บ่ค่อยกวาดดอกค่ะไว้เป็นธรรมชาติของเพิ่น ร่มรื่นค่ะพี่น้องเอ๋ยสวน อันนี้ก็ที่เป็นป่าต้นตาลอันนี้เดินทางขึ้นไปหันไปห้องน้ำนะคะพี่น้อง ห้องน้ำมีทุกจุดค่ะพี่น้อง นั่นโอ๊ยอันนั้นหน่อไม้ตัวนั้นพี่น้องกอหน่อไม้ แต่ว่าเห็นหน่อก็บ่กล้าหักดอกค่ะเพิ่นก็สิจับคือเก่าแหละเอาบ่ได้ ถ้าเพิ่นมีกล้องมีหยังเพิ่นก็สิจับ ต้องมีกล้องอยู่แล้วค่ะสวนมัน เอามีกล้องอยู่แต่สิบ่ติดหลายเท่าใดเนาะ แต่มันมีอยู่แล้วค่ะกล้อง อันนี้มื้อนั้นคือถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้นว่ามันดอกอิหยังอู้แม่นอีหลีตัวละพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวสิเดินเข้าไปส่องดอกให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิคือดอกอันสายแดงๆบ้านเรานะคะพี่น้องโอ้กำลังเป็นดอกตัวพี่น้องอะ แต่ว่ามันสิดอกใหญ่แดงเด้นี่เนาะ โอ้เป็นตาไปจะไปปลูกบ้านเราเด้พี่น้องแต่ว่ามันหน้าหนาวเด้มันค่อยสิ มันบ้านเขาเจ้าอากาศเย็นนะคะค่อยสิปลูกได้ นี่เห็นบ่ค่ะดอกมัน ดอกเป็นสาย อะ เห็นบ่ เห็นบ่ อะไรดอกใหญ่ ดอกที่เป็นสายลงมาบ้านเราน่ะเอิ้นดอกหยังบุค่ะ อันนี้มันต้นใหญ่นะคะ มันสิต้องเป็นสายลงมางามนะคะพี่น้องนี่เนาะ โอ้ พุ่น ต้นหยังโอ้เป็นดอกกัน เป็นดอกกันเบิดเลยค่ะพี่น้อง โอ้แต่มันเป็นสายลงมาเลยมาถ่ายเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ลงไปบ่ได้พี่น้อง แต่ก่อนนั้นไข่เพิ่นให้เข้ามาอยู่ตัวนี้ ถ้าเป็นมันเถาะ เป็นแต่ก่อนเขาเจ้าบ่ให้เข้ามาเด้อค่ะพี่น้อง มันอาจสิเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นอาจสิให้เข้ามาอยู่ค่ะพี่น้อง เออมื้อนั้นสะพานนั่นล่ะค่ะที่ว่าสาวมาลีพาไปเบิ่งน้ำทะเลนั่นค่ะ มันสิเป็นมาอีกทางหนึ่งค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้คือยังเดินไปมื้อนั้นนะคะ เดินขึ้นสะพานหมอนี่ก็เดินกลับหม้องเก่าล่ะค่ะพี่น้องก็วนไปบริษัทหม้องทำงานนะคะพี่น้องค่ะ เอา ค่ะ เออค่ะเห็นบ่ แม่บ้านก็นั่งนกก็นั่งคือกัน แต่วันเสาร์วันอาทิตย์ได้คึกคักแน่ โอเค ค่ะ แบบนี้นะคะพี่น้อง มาเป็นอิสระค่ะ เขาพากันนั่งเล่นไพ่กันก็มีเด้อเขาเจ้า พี่น้องคะถ้าจั่งใด อันสาวมาลีขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง ถึงเวลาที่จะฟ้าวไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าจั่งใดเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ เจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ